หลังจากเกมอุ่นเครื่องที่ทางเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกเอาชนะทางด้านของไก่เดือยทองท็อตแนมฮอตสเปอร์ไปได้3-2 และภายหลังจากจบเกมครับก็มีการมอบถ้วยแชมป์รายการอุ่นเครื่องดังกล่าวและได้มีการชูถ้วยเฉลิมฉลองเล็กๆน้อยๆด้วยแหละครับแต่ทว่าสิ่งหนึ่งที่ดูจะน่าประทับใจไม่น้อยเลยก็คือทางด้านของแฮร์รี่เคนอดีตศูนย์หน้าของสเปอร์ครับที่ได้ลงสวมปลอกแขนเป็นกัปตันทีมให้กับบาเยิร์นมิวนิกในเกมดังกล่าวเขาได้ทำการปฏิเสธที่จะทำหน้าที่ชูถ้วยรางวัลโดยคาดกันว่าเป็นเพราะตัวเขาต้องการให้เกียรติต้นสังกัดเก่านั่นเองแหละครับ โดยฐานะของเคนครับเขากลับมายังไก่เดือยทองอีกครั้งหลังจากย้ายออกไปเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่แล้วและเขาก็ได้พิธีต้อนรับอย่างอบอุ่นตั้งแต่ก่อนเกมการแข่งขันนั้นจะเริ่มขึ้นซึ่งรวมกับทางด้านของอีริกไดเออร์อดีตแข้งของท็อตแนมฮอตสเปอร์อีกคนที่ได้รับของที่ระลึกจากเลสลี่คิงตำนานสโมสรของไก่เดือยทองท่ามกลางเสียงปรบมือจากเหล่าบรรดาแฟนบอลเจ้าถิ่นบนอัฒจันทร์ครับแล้วจากเกมการแข่งขันดังกล่าวทางด้านของแฮร์รี่เคนศูนย์หน้าชาวอังกฤษวัย 31 ปีเขาได้ออกสตาร์ทอยู่ที่ม้านั่งสำรองก่อนที่จะโดนกุนซือของทีมอย่างแวงซองกอมปานีส่งลงไปเล่นในนาทีที่ 80 ของการแข่งขันและแม้ว่าเขาจะไม่มีทั้งประตูหรือแอสซิสต์แต่จบเกมทางด้านของเสือใต้ก็ยังสามารถคว้าชัยจากผลงานในช่วงครึ่งแรกของดาโย อูบาเมกาโน แซตราบีและโทมัสมุลเลอร์ และจากชัยชนะนี้เองครับจึงทำให้ทางบาเยิร์นมิวนิกคว้าถ้วยรางวัลจากสปอนเซอร์อย่างวิซิสมาลตาและตามธรรมเนียมฐานะของแฮร์รี่เคนผู้ซึ่งได้รับเกียรติให้สวมปลอกแขนเป็นกัปตันทีมในเกมดังกล่าวในช่วง 10 นาทีสุดท้ายจะต้องเป็นคนนำทีมชูถ้วยรางวัลในเกมดังกล่าวแต่อย่างไรก็ตามครับทางด้านของแฮร์รี่เคนปฏิเสธที่จะทำแบบนั้นโดยปรากฏคลิปที่เจ้าตัวนั้นส่ายหัวและเดินเข้าไปพูดบางอย่างและมอบปลอกแขนกัปตันทีมให้กับโยชัวคิมมิชเพื่อส่งต่อให้กับมานูเอล นอยเออร์เจ้าของตำแหน่งตัวจริงให้เป็นคนชูถ้วยรางวัลแทน และหลังจากจบเกมเจ้าตัวก็ได้ออกมากล่าวว่ามันเป็นความรู้สึกที่แปลกประหลาดผมลงเล่นที่นี่ภายใต้สีเสื้อทีมอื่นและต้องเข้าห้องแต่งตัวในฐานะทีมเยือนบางทีผมไม่ควรลงเล่นวันนี้ด้วยซ้ำผมเพิ่งลงฝึกซ้อมเมื่อวานแต่มันเป็นเรื่องสำคัญที่ผมจะได้เวลาเรียกความฟิตราวๆ10 นาทีแฮร์รี่เคนกล่าว และก่อนจากกันไปในวันนี้ครับก็ขอฝากทุกคนนั้นช่วยกดไลค์รวมถึงกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับตัดเกมทำคลิปกันต่อไปด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ